กันด้วยนะครับจุกผมครับ เฮตาเคครับ ก็อยู่ในมินิเกมที่ชื่อว่า Sky War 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 นะครับ ไปเก็บบล็อกกับอ้อแรกครับ เปิดปื๊บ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 เอ้ยไม่ใช่ Sky War ดิ Bed War ดีกว่าเออ พูดผิดพูดใหม่ก็ได้นะฮะ วาง ปื๊บไม่ต้องห่วงไม่ตก วางปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวชิบหายแล้ว อืม ไปเต็มที่เลย เอ้ยชิบหายแล้ว อ๋อไม่เป็นไรดีแหละ รออีกประเดี๋ยวก็ตีกันตาย ดูมันจะไปถล่มสีส้มก่อนเลย ขั้นแรก แลกบล็อกก่อน ถึงจะไปได้อืมคลิก ปึ๊บปึ๊บอ้าวอืมอืม ดูดูดู ไปปึ๊บ อุ้ยเสียดายว่ะ ฝักโซน ชอบกายใต้เงา ที่สีเทาอยู่ในโลกแห่งไอ้กูมาร้องเพลง ปึ๊บ ปึ๊บ ป๊าบป๊าบเขาคงไม่เห็นเนาะ แหวะ โอเคเก็บตรงนี้เรายึดแล้วครับ เป็นหนองเฮาเรียบร้อยอ่านี่โอ้รถมา ดู ก็คือต่อไปก็ ป้าบป้าบนี่กลับฐานดีครับ เดี๋ยวไม่มีใครไปทุบฐานอีกเดี๋ยวเป็นเรื่อง ฟืบ เป็นไงโหดปะล่ะ ขนาดมาแรกเนี่ย ปื๊บเก็บ ต่อไปก็เก็บลายนั้นนะครับ แลกแลกบล็อกก่อนปื๊บปื๊บมาเยอะๆเลย ต่อไปเดี๋ยวดึงมาก่อนปึ๊บ มันต้องฟันอะไรวะกรอเอ้ยไม่ใช่เอาเกาะดีกว่า เกาะเลเวลตันไปเลยนี่ป้าบป้าบป้าบ โอเคใส่เรียบร้อยต่อไปก็อาหารใช่ไหม อาหารเออาวุธก่อนดีวะ อาวุธเป็นอาวุธแบบอืมเสียงรถเข้าดู ความเร็วเด็ก มาเก็บเก็บอาหารพร้อม ลุย ต่อไปก็คือ เพิ่ม เอ้ยมาดิวะ บล็อก โอเคพร้อม ก็คือต่อไปผมจะไปก่อนไหนวะ รออีกประเดี๋ยวก็ตีกันตาย ต่อไปเอาต่อเอาต่อไป เปิบเปิบเขาที่มันเหรอวะฮะตรงนั้นนะ เปิบเปิบเปิบ มานี้เราจะมาไม้โหดนะฮะเปิบเปิบ เปิบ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  แล้วต่อกันเพื่ออะไร เปิบอ้าวอีกแล้ว อะไรอะไรอะไรลาก่อยครับ ว้าวอีกา ต่อไปเราก็ทุบตรงนั้นใช่ไหมวะ ปึ๊บเอ้ยมันมี ทุบเตียงเลยวะ อืมทุบบล็อก ทุบสิครับ แสดงว่า แสดงว่าเขาทุบแล้วเหรอ ใช่ใช่เขาทุบแล้ว ก็คือต่อไปเราจะไปเกาะนู้นกันใช่ไหม เดี๋ยวขอให้ฟาร์มของก่อนแป๊บหนึ่งแล้วมา เกาะนั้นเรายึดไปแล้วนะครับเป็นเกาะเงาแล้ว โอเค โอเค ขึ้นตึบโอเคนี่ เรายึดไปแล้วนะครับที่นี่เป็นเกาะของเราแล้วมีใครสู้ได้แล้วนะครับ โอเค มา ปึ๊บชึบอืมเหล็กมาแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บสิครับ ดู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 มันดูมันดูความแสบซ่าของมันแสบซ่าไม่ใช่โซดาสิงห์นะครับทุย ผิดและผิดคนและ เฮ้ย อย่าว่านะเฮ้ย ที่พี่เขียนดูว่าเป็น โอ้ไม่ใช่เตียงตู อ๋อเตียงกูตรงนั้นอ๋ออ๋อ ต่อไปก็คือการทุบป่า โอ้ชิบหายแล้วตากระตุก แลกบล็อกก่อน ยังไม่พอปื๊บ อืมแค่นี้ยังไม่พออู้รถนี่ขี่เร็วชิบหาย อ๋อนี่เอาบล็อกมา โอเค ต่อปื๊บปื๊บก็ในก็ในแต่อาบดูเฮ้ยเขาไปกันเตียงซะด้วยเอออย่างนี้ก็เสร็จพวกผมดีครับ ก็ไม่ถึงแต่ผมเล่น ความหน้าด้านนะครับ ปื๊บปื๊บมาแบบนี้ผมก็ บอกเลย ลาก้อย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 ครับ เหลี่ยมโอเค ต่อไปปื๊บ อ่ะ ทุบไม่ได้เหรอ โอเคทุบได้แล้ว มันแหลกบล็อกแหลก ต่อไปก็บล็อกตรงนั้น บักหำ โอ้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 เอาหำน้อย คิดสิเล่นกับไอ้มันลั่นโอ้โอ้โอ้ อาชีพหายแล้วเขาเห็นตัวแล้วอี เห็นเราก็ไม่บอกกัน อะไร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 คิดสิบวกกับกอเพชรบอ เร็วไปล้านปี ไม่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 ทีมไม่ทีม อะไร อะไรของมึง อะไร ทีมมึงจะเป็นไรต่อไปหำ รออีกประเดี๋ยวก็ตีกันตาย อืมเหลือเยอะ มา มาดูกัน อืม อืม ตกก็ไม่เป็นไร เพราะเตียงผมยังไม่เดินตึ๊บ เออ โอเค บล็อกมาสิครับ เขาเรียกว่า ทำดาบดีกว่า ทำดาบ ปึ๊บ ไม่ใช่ ทำ pickaxe ดีกว่า pickaxe จะดีสุดละ ป้าบ โอเค ต่อไปก็ไปฟาร์ม รออีกแป๊บเดียวก็ตีกันตาย ใช่ไหม อ้อ อะไร ลาก่อยครับ ลาก่อยครับ ลาก่อย อะไร ลาก่อยครับ เฮ้ย อ้าว ตาย โอ้ย โอ้ย ทีมสีเขียว ปั๊มคิวรัวขนาดนี้ ไม่ต้องห่วง พี่โฮส ปึ๊บ เอาของมา pickaxe ไปต่อ นะ ความหน้าด้านของผมนะฮะ ดู ดู ไม่ยอมครับ บอกเลยไม่ยอมครับ ถ้าทำสักขนาดเนี้ย คนในสังคมแบบนี้ไม่ดีนะครับ มีไม้แค่ stick อันเดียวมันสู้ผมได้ ไม่น่าเชื่อ เอาเหล็กมา อืม เดี๋ยวเสียดายครั้งแรก อืม ขั้นแรกก็ต้องทำมันตายหาก่อน รออีกแป๊บเดียวก็ตีกันตาย โอ้วันไฟ โอ้วันไฟ โอ้วันติน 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 ลาก่อยครับ ลาก่อยครับโลกเนี้ย เออ โอ้ ต่อไปแลกบล็อกสิครับ จะไปทุบเตียงเขาทันที อืม บล็อกมาพร้อม เฮ้ย กูยังคิดกับที่มึงทำกูไว้ ลาก่อย โอเค ของเป็นของเรา อุ้ยเกาะเพชรเด้อกือกือปืบนะ อ้าว ต่อไป ธนูดีกว่า ดาบ ดาบหินดีกว่า ตีเยอะ ดีกว่าดาบเหล็กอีก ไม่ เอออ๋ออ๋ออ๋อ จะทำสักขนาดนี้กูรีบๆถอยเลย โอ้ย ไม่ชอบไอ้ด่านเนี่ย อืม สิบสามและสิบสี่เดี๋ยวผมเอาลง น้อยหำนั่น บังอาจมาก บังอาจและสามหาวมากที่เล่นกับค่อยแบบนี้ อะไรไม่ต้องไปฟาร์ม ไม่ต้องไปฟาร์ม มึงมานี่ มานี่ อ๋ออ๋ออย่าตี อย่าตี อย่าตี ผู้ชายอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อก็ขอจบคลิปเพียงนี้ บายบาย นะครับ